อะไรวางอะไรใส่อะไรมันจะเป็นสติปัญญา รอบคอบมันขาดตาตึง ตาเท้าก็เปลี่ยนปังเปลี่ยนปัง วางการแล้ววางถูกวางถูกวางยังไงมันกระทบกันวางยังไงไม่กระทบถ้าสังเกตบ้างแล้วมันก็ไม่กระทบ มันไม่ได้สังเกตไม่ได้พิจารณา วางติดกันไหม พอไปถูกมันเปลี่ยนเลยเนี่ย เพราะมันหลุดด้วยกัน การกำหนดพิจารณาแล้วก็วางเวลาไปจับกับพิจารณามันก็ไม่มีอะไร เรื่องการงานที่อยากเป็นความถูกต้องดีงาม ในโลกนี้คงไม่เห็นมีการงานอะไรยิ่งกว่าการงานของผู้ที่ถอดถอนกิเลสให้พ้นจากทุกข์ งานนี้เป็นงานเยี่ยม เพราะฉะนั้นฝืนใจมนุษย์ที่มีกิเลสเพราะกิเลสพาให้ฝืนไม่อยากทำ ถือว่ามันยากมันลำบากมีน้ำซ้ำในศาสนา คือล่าสมัยอีกตัวคือล่าสมัยยิ่งกว่าสัตว์ยังไม่คิดไม่คำนึง มนุษย์เราจะโง่ขนาดไหน ท่านใจเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจริงๆไปได้ ไม่สุดขีดก็ต้องไปได้ ตามภูมิของตน มีความสบายมีความเย็นอกเย็นใจ หาความสุขอันแท้จริงหาที่อื่นนอกจากหาที่ใจหาที่ปฏิบัติเพื่อถอดกิเลสซึ่งเป็นตัวภัยตัวทุกข์ตัวให้เกิดทุกข์ออกแล้วไม่มีทางหา หานั้นมันเป็นการเพิ่ม หานี่มันเป็นการถอดถอนกิเลส เป็นหนักขนาดไหนก็เอาสิ ก็ทำเพื่อเรา เหมือนอย่างเราถอนต้นไม้ หรือฟันต้นไม้บางต้นมันก็แก่น มันแข็ง บางต้นมันก็ไม่แข็ง ถอนต้นไม้ใบหญ้าบางต้นมันก็รากมันลึก บางต้นมันก็ตื้นมันไม่ลึกถอนง่ายเนี่ย ก็พอจะถอนมันออกกันเอง กิเลสตัวมันลึกมันตื้นก็ถอนแรงนี่เอาน้ำหนักมันดิ ตัวมันแก่นนักมันแข็งนักฟันมันลงไปดิ เราจะไปฟันแบบเดียวกันกับฟันต้นกล้วยไป ฟันต้นกล้วยมันเป็นอย่างหนึ่ง ฟัน ไม้เนื้อแข็งมันก็เป็นอีกอย่าง ฟันไม้ทั่วไปกับต้นกล้วยมันยังผิดกัน นี่จะไปฟันไม้เนื้อแข็ง เดี๋ยวมีดพับอันนี้ได้เลยมันจะขาดยังไง มันตายทั้งหมด กิเลสบางประเภทมันเหนียวแน่น บางประเภทก็ไม่เหนียวนัก การทำความเพียรเราจะทำแบบเดียวกันไม่ได้ การใช้สติปัญญาก็เหมือนกันเราจะใช้แบบเดียวกันไม่ได้ มันต้องมีแง่หนักเบาไปตามเรื่องของกิเลสที่มี ความเหนียวแน่นต่างกัน แล้วผลของมันเวลาทำได้ก็ กิเลสก็หลุดลอยออกไปตามอำนาจความเปลี่ยนของเรา ความสุขมันก็โผล่ตัวขึ้นมาซึ่งเป็นตัวผลสำคัญสำคัญ ไม่มีใครเป็นคนนับคนได้เพราะเราเองเป็นคนได้ เป็นความสุขความสบายเพราะไม่มีอะไรเป็นเครื่องก่อกวนบรรดากิเลสที่หลุดลอยไปแล้วเพราะความเพียร แล้วกลับมารบกวน มันก็เป็นความสบาย ที่เราไม่สบายไม่ใช่อะไรนะมีแต่เรื่องกิเลสรบกวนทั้งนั้นนะอย่าเข้าใจว่าเป็นอื่นนะ เราจะเข้าใจว่าอะไรไม่สบายเพราะอะไร เพียงธาตุขันธ์ไม่สบายจิตไม่ยุ่งมันก็เป็นก็รู้ไม่กังวลไม่วุ่นวาย ถ้าจิตมีกิเลสอยู่ด้วยแล้วยุ่งทั้งสอง เป็นโรคจิตขึ้นมาอีกโรคหนึ่งโรควุ่นวายโรคเดือดร้อน เราเป็นผู้ทดสอบใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผลแล้วความเพียรมันพอบึกพอบึน พระพุทธเจ้าท่านคนคนหนึ่งสาวกท่านเป็นคนคนหนึ่ง ไม่มีอะไรเกินเรา ในขันธ์ห้าบรรดาขันธ์ห้า ท่านก็สอนให้เพื่อเราอีกนี่ ทำไมเราจะไม่สามารถ ตั้งใจจะให้พ้นจากภัย ที่กำลังก่อกวนคุกคามมาอยู่เสมอภายในจิตใจมากน้อยเป็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะให้สิ่งเหล่านี้ออกมันก็ควรทุ่มเทความภาคเพียรลงไป สติปัญญาก็ให้มี ตั้งเสมอความเพียรก็ให้เข้มแข็ง มันมีที่ยุติมีจุดหมายปลายทาง มีวันเสร็จวันสิ้นได้งานของธรรม เรียกว่าวุสิตังพรหมจริยัง เศรษฐกิจในพระศาสนา พระศาสนาก็คือถอดถอนกิเลสมันไม่ใช่เรื่องอะไร เสร็จกิจในการถอดถอนกิเลสเพราะกิเลสมันสิ้นไปหมดแล้วด้วยความเพียร มีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญนะ นาวุสิตังพรหมจริยัง การตังการยังกิจที่ควรทำก็คือการถอดถอนกิเลส และการบำเพ็ญสติปัญญาให้มีความเข้มแข็งขึ้นเนี่ย ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะกตังกริยัง นัปปรังสตายาติปชานาติ กิจอื่นที่ยิ่งกว่านี้ไม่มี กิจอื่นที่จะทำให้ยิ่งกว่านี้อีกไม่มี จะถอดถอนกิเลสตัวอะไรอีกก็ไม่มีจะส่งเสริมสติปัญญาเพื่ออะไรอีกมันก็ไม่มีเนี่ย รู้ชัดเห็นจริงทุกอย่างแล้ว วิมุตตัสมิวิมุตตมีติญาณังโหติเนี่ยก็บอกอีก เมื่อจิตพ้นแล้ว ญาณความรู้แจ้งชัดว่าจิตหลุดพ้นแล้วย่อมปรากฏขึ้นในขณะนั้นไหน ไม่ต้องไปหามาจากใครให้มาบอกมาชี้แจงว่า ฉันพ้นแล้วยังผมพ้นแล้วยังไม่จำเป็นเพราะสันทิฏฐิโกมีอยู่กับทุกคน ทำให้มันถึงจิตถึงแดน ตามหลักธรรมที่เป็นสอนเลือกหมดทั้งหลักแก้วหลักฝอย เผาไฟคือตปธรรมให้มันแหลกหมดก็ไม่มีเหลือ จะเอาอะไรมากวน มันมีกิเลสกวนใจมันก็แสนสบายนี่ ที่เราไม่สบายภายในจิตใจมากน้อยเพราะเรื่องกิเลสกวนทั้งนั้นอย่าเข้าใจว่าอะไรมากวนนะ เรายังไม่เห็นภัยของกิเลสที่กวนหัวใจเราอยู่แล้วเราจะไปเห็นภัยอะไร จากที่ไหน มันบีบมันบังคับอยู่ทั้งวันทั้งคืนยังไม่เห็นความทุกข์ ยังไม่เห็นนรกทั้งเป็นของ อยู่บนหัวใจเรา แล้วเราจะ ไปเห็นของดีของดีที่ไหน ทำให้เห็นไฟนรกถอดถอนไฟนรกดับไฟนรกด้วยตปธรรม ให้มัน มอดมันวายไปเสียดับไปหมดเสีย เราจะหาความสุขมาจากที่ไหน สิ่งเหล่านี้ดับไป เท่านั้นแหละมันก็สบายไปเองไม่มีอะไรกวน อดีตอนาคตมันก็หมด ลงอยู่ในปัจจุบัน ก็รู้เท่าอยู่เสียเนี่ย ปัจจุบันก็ไม่ยึดเสียอดีตอนาคตก็ปล่อย ยังไม่มีอะไรถือ นี่จุดหมายปลายทางของความเพียร มันมีที่เสร็จที่สิ้นแต่งานทางโลกไม่มีสิ้น ทำตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตายไม่มีสิ้นสุดไม่ว่าท่านว่าเราเหมือนกันหมดโลกไหนก็เหมือนกัน เพียงแต่ทำอยู่นั่นนะ งานทางโลกแต่งานทางธรรม มันมีที่สุดที่สิ้นถ้าทำด้วยความตั้งใจโลกนี้ถึงจะตั้งใจขนาดไหนก็ไม่เสร็จ งานของโลกแต่งานของธรรมนี่เสร็จสิ้นไปได้ ลงถึงจุดมุสิตังพรหมจริยัง ได้ มันเหนือโลกมัน โลกหมายถึงกิเลสสมมุติทั้งหลายเหนือโลก มันไปเกาะไปเกี่ยวสมมุติทั้งหลายนั่นก็มาทับหัวใจเรา มันเหนือก็คือว่าถอนออกหมด หรืออยู่เหนือสิ่งนั้นถ้าว่าเหนือก็เหนือ สมมุติว่ากันไปแล้วเหนือใต้ใต้นั่นก็ดี ต่างนั้นต่างจริงอยู่เท่านั้นแหละพูดยังไง นี่ก็สบาย ถึงสบายเป็นอนันตการนะไม่มีการไม่มีเวลา เรียกว่าอนันตการไม่มีการไม่มีเวลา ไม่มีระหว่าง เป็นอากาลิโกปฏิเสธการเวลาสถานที่ อยู่ไปกับธาตุกับขันธ์เหมือนกัน แต่หวังอะไรกับธาตุกับขันธ์อีกก็ไม่มี เพราะมันหมดความหวังแล้ว จิตไม่บกพร่องแล้วจะหวังอะไรอีกเอามาอะไรมาซ่อมที มันสมบูรณ์เต็มที่แล้วมันก็ไม่บกพร่องไม่อยากไม่หิวไม่โหย อารมณ์ต่างๆนานา เกิดขึ้นจากจิตทั้งนั้น เกิดกับดับพร้อม มันสบายสบาย ทุกขสานันตลังสุขขัง ต้องทุกข์ซะก่อนนะ จึงได้สุข เป็นที่พอใจขึ้นมาครอง เราสุขซะก่อนเป็น สุขสานันตลังสุขขังเอาสุขก่อนต่อไปก็เป็นทุกข์ ทำอะไรก็กลัวแต่ ความลำบากลำบน ขี้เกียจไม่อยากทำกลัวมันหนักมันลำบาก เอาความสุขอยู่เฉยๆได้รับความสุขความสบายเรา แล้วผลที่มันจะได้รับข้างหน้าก็มีแต่ความทุกข์เนี่ย สุขสานันตลังทุกขัง ก่อนท่านออกกระทู้แล้วก็ แกก็ว่าแล้วไม่ค่อยเข้าใจอะไรนักหนา ปฏิบัติมันเข้าใจเอง